อยู่ไหนคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่พรีโม่เพียซ่านะคะ อยู่ที่เขาใหญ่นะคะ เรามาดูกัน
ไปดูอะไรวะ
มาดูแกะกันนะคะ
ดูแกะ
มาดูแกะกันค่ะมาดูแกะกันค่ะทางนู้นค่ะนู้นน่าจะ
โอ้ยเหมือนเมืองเลยนะทำเหมือนเมืองเมืองนอกอ่ะ มีบ้านมีต้นไม้บัตรคนละ100นะ บัตรคนละไปให้อาหารแกะแล้วก็กินข้าวกลางวันกันเลยปะ ไหนวินน่ะ
ผู้ใหญ่100เด็ก50 บาท
โอเค
แม่แล้วพี่คนนี้
พรีโมเพียสานี่นะตาเขาชม
ใหญ่100จะอาวุธ
เนี่ย
คนแก่ได้ป่ะ สูงอายุให้
ที่จอดรถกว้างขวางซื้อตั๋วก่อนปะ อิน ครับ
เราจะมีส่วนลดให้อยู่สอบถามที่
ที่ไหนคะเนี่ย
ได้เลยแต่พวกเครื่องดื่มไม่ได้ลดนะคะ
พรีโม
พีโมพิซซ่า
โอเค มีอะไรบ้างอะแม่
มีน้ำพุค่ะ อันนี้คือน้ำพุหูดูเขานู่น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 เขา เขารอบๆเลยอะ
เหมือนบ้านนะเป็นบ้านแต่ว่าต้นไม้มัน <laughs> กินบ้านไปแล้วนี่ โอ้ยภูเขาหินปูน
นี่เราอยู่อะไรนะป้าลืมอีกแล้ว
พรีโม เพียซ่า เขาใหญ่ เห็นคนก็พาเด็กมาเที่ยวกันเยอะแยะเลยนะไปดูที่มีอะไรข้างใน โอ้ยมีม้าเห็นม้าแล้วแอบเห็นม้าแล้ว
นู่นไงหมา
เห็นม้าแล้วโอ้ยเหมือนเมืองมีประตูเมืองด้วย Welcome ของที่ระลึก โอ้ยมีร้านอาหารด้วย โอ้ยเหมือนอยู่อิตาลีเนาะ
อิตาลีแหละ
เหมือนมาอยู่อิตาลีเหมือนเป็นเมือง
มาเที่ยวเมืองนอกกับคันนี้
แม่ เอาสักรูปนี้ตรงเนี้ย ทำเป็นบ่อน้ำเนาะ คาเฟ่ ไปเข้าห้องน้ำ เป็นสวนเลยนะข้างนอก มีแกะด้วยเห็นไหมเราจะไปดูเข้าห้องน้ำก่อน ปุ๊บ เข้าห้องน้ำก่อนนะคะ บรรยากาศ อันนี้นะขึ้นมาชั้น2นะเอาวิวเป็นฟาร์มแกะฟาร์มม้าโอ้เสียงแกะร้องดัง
ขอโทษครับก่อนขอโทษครับ
มาไหนละ รอคุณแม่อยู่ข้างล่าง
พ่อมีอะไรป้า
ฮะ
มันรู้ได้ไงมันเพิ่งมาหา
ฮะอันนี้คนขึ้นมาแล้วเหรอครับ เดี๋ยวอุ้มดูเดี๋ยวอุ้มดูเดี๋ยวอุ้มดู สวยนะ ถ้ามาหน้าหนาวนี่สวยจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวพาลง
ลอง ลงนี่มีลงทางนี้ลงนี่นะคุณย่าโบกมือบ๊ายบายป้าเดี๋ยวหาอะไรกินกันก่อนดีกว่าเนาะป่ะ เดี๋ยวค่อยไปเดินมาคุณย่าหิวละ
เอาอันนี้นั่ง
แม่โต๊ะไหน ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย โอเค นั่ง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  นะโซนร้านอาหาร น่านั่งดีนะ เรานั่งเรียบร้อยแล้วสั่งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดู กันว่าหน้าตาอาหารเป็นยังไงเนาะ ฝนตกพอดีฝนลงเม็ดพอดีกินข้าวก่อน กินข้าวก่อนแล้วก็ไปเดินดูแกะ มีไวน์ด้วยนะสายกินไวน์ห้ามพลาด มาอะไรเนี่ย
โอ้สดเดี๋ยวแบ่งกันใหญ่กว่าหน้า
โอ้จานเท่าหน้า จานเต็มหน้าเลยอะไรไก่กุ้งไข่เจียวเหรอ
ใช่ไข่เจียวกุ้งสด
ไข่เจียวกุ้งสดโอ้จานใหญ่มากเลยนะ
กุ้งกระเทียมกุ้งกระเทียม
ใช่น่ากินด้วยนะเนื้อไม่ได้นะ
อันนี้กะเพราเนื้อพี่คันย่าใช่ไหมแม่ โอเคนะนี่
เอาเรียงไหม
เดี๋ยวค่อยเรียนกันเนี่ย อ่ะเนี่ย
มา
สองจานละเดี๋ยวมาดูอีกจาน
ไข่เจียวกุ้ง
เอาเดี๋ยวเจอพิซซ่า
ไข่เจียวกุ้งโอ้ยกุ้งตัวใหญ่
กระเทียม
ไข่เจียวหมูสับไอ้ไข่เจียวกุ้งกระเทียม
นะอันนี้
ไอ้หนูจะได้กินได้นะ
กะเพราเนื้อพี่คันย่าไข่ดาว
เนื้อ พริกเส้นจ้า อันนี้ไก่อะไรนะไก่ทอดเลยนะ
ไก่ทอด
ไก่ทอด อะไรไม่รู้
อ่ะจำชื่อไม่ได้แล้ว แล้วนะ
แล้วครับ
อันนี้กะเพราอันนี้พิซซ่าหน้าทัฟเฟิลใช่ไหมแม่
น้ำทัฟเฟิล
ขอโทษมะเขือเทศ
หน้าทัฟเฟิล แม่เอาดิแชะหนึ่งดิ
แช่
ให้คิดดิ
แช่แช่
แล้วขอช้อน
โอเค ไปกินก่อนนะครับ เอากินข้าวยังไม่ทันได้เริ่มกินเลยนะนี่
ฝนตกหนัก
ฝนตกแล้วไม่รู้จะได้เดินว่านะข้างใน เดี๋ยวจะกินรอฝนหยุดเลยแม่ เนาะ กับข้าวเขาโอเคเลยนะเป็นไง
ดูมันกินดูมันกิน
ซ่า
ดูกินกินกินไก่พิซซ่าลูก อือหือ
อร่อยไม่อร่อยต้องคนนี้ confirm อร่อยไหม เนี่ยโดนจานเนี่ยโอ้โห เคลียร์ให้หมดเลยนะ แม่เอาไหม เนี่ยพิซซ่าเอากินให้หมด
ชิมของป้าแกเรียน
บารอจะหมดอยู่แล้ว เดี๋ยวเขาไปเดินเล่นย่อย กินข้าวเรียบร้อยฝนหยุดพอดีเด้อ คนเริ่มมาแล้วอ่ะปะ เข้าข้างในเข้าโซนในละ วินครับ เป็นนำไปที่แกะหน่อยสิลูก เนี่ยตามเสียงมันไปเลยมันร้องบ๊อบบ๊อบแบะเนี่ย
นี่บัสแต่มันเป็นหมามีวินได้ยินทุกอย่างที่มันอยู่ตรงไหนเลย
จริงเหรอ อ๋อเขามีทางเดินให้เดินนะเดินเลาะไปโผล่ตรงนู้นมาแหมมากินลัดสนามซะเลย โอ้โหเดินเข้าตอกมานะเหมือนอยู่อิตาลีเลยใช่ไหมแม่ ฮะ
ย่าหายแล้วย่าหายไปแล้ว
ขึ้นข้างบนนู่น
มันมาคานเหรอปะ
วินสร้างเมืองในไมน์คราฟแบบนี้ให้ป้าหน่อยดิ
โอเค
ได้ปะ
มันต้อง30 ปีนะ
จริงเหรอ ทำไมมันถึงใช้เวลานานขนาดนั้นอ่ะ
ก็มันใช้เวลานานอยู่แล้ว เฮ้ยไม่ใช่ปะ
ถ่ายรูปเขาเยอะมุมถ่ายรูปเขาเยอะแยะเลยนะ ฝนหยุดตกมันก็จะลื่นๆหน่อยอ่ะ แฉะไปหมดเลย ใช่ไหมครับพี่วิน
ใช่
กว่าจะเดินไปถึงแกะเอา แวะถ่ายรูปกันอยู่เนี่ย ให้อาหารไอ้เขาเรียกตัวอะไรนะอัลปาก้า
คอยาวๆอ่ะ
เอออันนั้นแหละไอ้ที่มันเรียกไม่ถูก
อัปปาก้าอัปปาก้ายังไงวะ
อัปปาก้า
อัปปาก้า พอนั่งดูตอนแรกนึกว่าแกะซะอีก
แหมวัยรุ่น เราไม่รู้จัก
รู้จักคอยาวๆขนฟู
อันนั้นน่ะตัวเหมือนม้าหน้าเหมือนหมาน่ะ
ถ้าเหมือนวินเหรอย่าเหมือนวินเหรอ
<laughs> ดูดิดูดิมันเคี้ยวงับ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 อยู่นะวิน
ดูอัปปาก้า
ไป เอา
ลมผิวลายใส่นะ
อัปปาก้า
เว้ยวินระวังใส่อย่างนี้นะ
อัปปาก้าเหรอ
ไปดูสิ เดินไปเดินไปแม่
รวบไปเออรวบไป
อุ้ยมีแกะด้วยเหรอ
เดินไปแล้ว
สวัสดีครับ
วินอย่ารูดนะลูกเอาให้
<laughs> ให้
หมาอันนี้
มาแคะมาแคะ นี่ไอตัวเนี้ยชอบตัวเนี้ย ชอบตัวเนี้ย กินทั้งวันอะไรวะฮะ โอ้โหไอตัวนี้กินเต็มปาก ยังเคี้ยวไม่เสร็จ ยังเคี้ยวไม่เสร็จเอาอันใหม่แล้วอ้าวโอ้โหตัวนี้ฟันเหยิน เว้ยแม่ดูตัวนี้ฟันเหยิน ไหนดูพี่เหยินหน่อยพี่เหยิน พี่เหยินครับพี่เหยิน
ช่างเราปล่อยกันนะ
โอ้ยตัวนี้ไม่มีใครป้อนเลยเหรอลูก ฮะเฮ้ยทำไมฟันมันเหยินเนี่ยนะแม่ดูดินี่ให้พี่เหยิน
อามินให้เราให้สิลูก
เย็นเหมือนแม่เลย
มาดูพี่แกะพี่แกะ นี่ครับโอ้จมูกชมพูสวย
แบบ
เนี่ยเหรอที่เขาเอาขนไปทำไอ้นั่นน่ะ
เออนี่ไงขนแกะ
ฮะ
กินเหมือนแม่เลยอ่ะกินเหมือนแม่เลยอ่ะ
แต่ว่าวัวมันไม่เป็นอย่างนี้
อันนี้ตัวผู้อายุเยอะแล้วใช่ไหม
เฮ้ยมันกัดเปล่าเธอนี่เอาตรงนู้นน่ะมันโอ้โหมันอยากกินจังเลย
ไม่กัดหรอก สวัสดีครับ
กัดแล้วเธอ
ดี
นี่ซักมั่งนะเธออ่ะฮะโอ้โหดำหมดแล้ว
ไอ้นี่ไปให้ตรงนู้นมากกว่า
โอ้โหแกะไม่ไปซักเลย มาแล้วนะครับมาแล้วพี่แกะนะมาแล้วเดี๋ยววันหลังซื้อแฟบมาให้นะลูกนะ <laughs> ซักซะหน่อย ไป กลับแล้วกลับกรุงเทพแล้ว
ไปแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ
พรีมาพิซซ่า
อย่าลืมกดติดตามน้องวินวินแฟมิลี่กันด้วยนะค
โอเค
พิซซ่าพรีมา
โอเคไ
ะ
วินวินแฟมิลี่
ป
ไป
แถม อ่ะ ในมุมนี้สวย อะไร